ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเกือบ เจ็ดนาฬิกาโอ้ยเกือบ เจ็ดนาฬิกานะครับ ก็เป็นการทำงานวันที่สอง แล้วเมื่อวานก็จองไปทั้งหมด สาม คัน วันนี้ก็นะ ขออีกสัก สาม คันครับบอลสาธุสาธุ <laughs> มันคล้ายๆว่าไง เริ่มต้น มันเริ่มต้นเดือนใหม่ เออ มันเริ่มต้นปีใหม่ เราก็อยากออกตัวมันแรงนิดนึง ค่อยไปแผ่วปลายปีก็ไม่เป็นไร ให้มันถึงเป้าแต่ต้นปีไปก่อน วันนี้มีหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นของคุณบี้วุฒินันท์นั่นเอง เป็นเซลล์รถใหญ่ ซึ่งเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลย เขาจะไปส่งมอบที่อำเภอบ้านกรวด แต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้ไปนะ ก็จะมีทีมงานอีกชุดหนึ่งไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันก่อนก่อนเดี๋ยวเขาจะส่งมอบไปดูกัน นี่แล้วก็วันนี้วันที่สองของการเปิดงานนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศของการถ่ายทำกันบ้าง วันนี้เราจะพามาพบกับเจ้าตัวตระกูล สอง ตันอัพนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวรถบรรทุก หก ล้อเล็ก NMR นั่นเอง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ คันนี้มันมีพื้นที่ใช้สอยระหว่างหัวเก๋งตั้งแต่หัวเก๋งจนถึงด้านท้ายเนี่ย หรือพูดง่ายความยาวของตัวแคสซีนั่นแหละ มันอยู่ที่ สาม เมตรเท่านั้นเอง โอ้โห เป็นที่เรียกว่าดัมซิ่งดินด่วนก็ว่าได้นะโอ้โหสุดยอดจริงๆ คันนี้จะเป็นของคุณบี้วุฒินันท์นะครับ ซึ่งจะเอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านกรวดวันนี้นั่นเองก็ขอให้คุณลูกค้านะครับรวยๆเฮงๆนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีงานขนดินขนเอาขนเอานะครับ ขายได้ก็ขายดิบขายดีนะ ราคาหัวเก๋งเจสซียังไม่รวมตัวถังนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เอา เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้เดี๋ยวเราดูเฉพาะหัวเก๋งเจสซีนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยมีการไปต่อตัวถังมาแล้ว ซึ่งด้านบนแน่นอนแหละ มันก็ตามมาตรฐานขนส่งเลย มันจะมีเจ้าตัวไฟส่องสว่างสีเขียวสี่ดวงนั่นเอง แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าไฟเนี่ยเขาบังคับเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นสีอื่นได้ไหมนะครับ กระจกลักษณะการออกแบบของรถบรรทุก ด้านหน้ามันจะเป็นด้านหน้าตัดนะครับ เพื่อการมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าที่ดีนั่นเอง ไม่มีฝากระโปรงมาบังเหมือนรถเล็ก ตัวกระจกมองข้าง จะได้มาฝั่งผู้ขับขี่นะครับหนึ่งบาน แต่ว่าฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองอันนะครับ ก็คือมองด้านข้างตัวรถแล้วก็มองบริเวณด้านหน้าตัวรถนั่นเอง ใบปัดน้ำฝนนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเจ้าน้องเล็กสุดเนี่ยเอาไปสองอันพอนะฮะ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาบอกเลยว่าได้ไฟหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี ปรับสูงต่ำไม่ได้นะ <laughs> ยังเสียเปรียบเจ้าปิกอัพตัวนี้ไม่เป็นรอยมันเป็นเหมือนรอยขีด คิว ซี เขานั้นไม่ใช่รอยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ daylight ซึ่งปิกอัพอิจฉามากๆเลยแหมเจ้าพวกหกล้อแก่นี้เริ่มพัฒนาเกินหน้าเกินตาชลนะมีมีฮอดไฟ แอล อี ดี มีฮอดไฟ daylight พุทหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็จะมาพร้อมกับหลอดไฟ โอ้โหมันเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี ด้วย ส่วนกันชนของมันเคาะดูซิ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่คล้ายๆกับพลาสติกนะครับแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้มันจะมีเจ้าตัวจุดยึดไม่ใช่จุดยึดตะขอเกี่ยวด้านหน้าสำหรับเผื่อฉุกเฉินรถติดนะครับก็มีมาให้โลโก้ของ Isuzu ก็ยังคงเป็นเหมือนรถปิกอัพนะครับที่เป็น Isuzu สีโครเมียม เอ็น เอ็ม NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูด้านข้างกันบ้างในส่วนของเจ้าตัวด้านข้างเนี่ย เขาก็จะมีสัญลักษณ์ NMR แล้วก็มีการติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเลี้ยวของเจ้าตัว NMR คันนี้นอกจากมันอยู่ด้านหน้ามันยังอยู่ด้านข้างบริเวณเลยชายบันไดมานิดหนึ่งนะครับก็เห็นด้านข้างได้อย่างชัดเจนส่วนยางของเขาเนี่ยที่พี่ต่าย ศึกษามานะครับถามพี่วุฒินันท์แล้วแหละเอาตรงๆเลยคันนี้มันใช้เจ้ายางขนาดเจ็ดร้อยนั่นเองรถใหญ่เขาจะไม่เรียกสิบห้า สิบหกเขาเรียกยางเจ็ดร้อยตรงนี้นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์คือเจ็ดร้อยนั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวกาดกันกระแทกนะครับด้านข้างตัวนี้มันเหมาะสำหรับเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินมอไซค์มุดข้างมุดอะไรเงี้ยพูดตรงๆมันก็จะมีเจ้ากาดตัวนี้ปกป้องถังน้ำมันขนาดเจ็ดสิบห้าลิตรโอ้ปิกอัพเจ็ดสิบหกแค่เจ็ดสิบห้ายังเสียเปรียบอยู่นะแล้วก็มีการต่อตัวถังนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าที่เราเห็นใช่ไหมครับก็จะเป็นประมาณรถดัมดินหรือไม่ก็รถขนหินขนทรายวัสดุก่อสร้างนะครับก็ด้วยความที่มัน ด้วยความที่มันตัวเล็กนะสามเมตรใช่ไหมมันก็สามารถวิ่งตามตอกตามซอยได้เหมือนปิกอัพเลยนะครับหรือไม่ก็ใกล้เคียงแล้วก็ขนได้เยอะกว่าเอออันนี้เป็นตัวเลือกที่เขาเอามันไปใช้งานนะครับคอกรั้วก็จะมีอยู่หนึ่งเส้นแต่พื้นเนี่ยเราไปดูที่พื้นเป็นพื้นเรียบนะครับไม่มีไม่มีตีนตุ๊กแกไม่มีอะไรทั้งนั้นก็มันเป็นรถดำดินนะเนาะแล้วก็ด้านข้างมันจะเปิดได้นะครับสังเกตดูมันจะมีเจ้าตัวสลักกรตรงนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟ ที่เป็นโครมสีแดงนะครับก็จะอยู่ด้านข้างมีให้เช่นเดียวกันด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวยางเจ็ดร้อยมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะบังบังฝุ่นนะครับบังฝุ่นตัวนี้ก็ไม่เกินตัวรถนะมันก็แน่นอนแหละเพราะว่าเขาต่อมาจากสามมิตรนะสามมิตรนะเพราะว่ามันก็มาตรฐานชัวร์ๆเอาไปตรวจขนส่งนี้ผ่านปื๊ดผ่านปื๊ดเพราะเขาจะมีแบบที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนั่นเองยางอะไหล่ก็จะห้อยอยู่ด้านท้ายรถแบบนี้เลยป้ายทะเบียนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับตัวไฟเบรกไฟท้ายไฟถอยเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับหลอดไฟที่เป็น แอล อี ดี ทั้งชุดเลยเรียกได้ว่ารถใหญ่ตอนนี้นะครับเขาพัฒนาได้แบบสุดยอดจริงๆนะครับแต่ก่อนมันก็เป็นไฟธรรมดาเนาะตัวถังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต่อที่สามมิตรเนาะเขาก็จะมีการรับประกันในส่วนของตัวถังนะครับก็คือตัวดำตัวนี้แหละอยู่ที่สามปีนั่นเองโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้โดยรวมนะครับด้านท้ายของเขารถใหญ่เขาไม่มีกันชนท้ายมาให้นะแต่ว่าการที่มันติดตัวยางอะไหล่ไว้ตรงนี้มันก็ดีตรงที่ว่าจุดต่ำสุดของตัวรถเนี่ย มันจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับเวลาที่เกิดเหตุเอาสมมุติว่ารถเก๋งมุดอย่างนี้นะอ่ามันก็จะมีการติดยางอะไหล่มันก็จะปลอดภัยทั้งคู่นั่นเองเพราะว่าการที่รถเล็กเขามุดเข้าไปลึกเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีอันตรายมากขึ้นเท่านั้นคือมันไปถึงห้องโดยสารได้มากขึ้นนั่นแหละจุดต่ำสุดเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับรถเก๋งปุ๊บก็โดนยางอะไหล่กระเด้งออกมาอันนี้ก็ว่าไปนู่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวรถเลยเอา สวยนะสวยโอ้ น่ารักตะมุตะมิอ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกัน เวลาที่เราจะเปิดนะครับ เวลาที่เราจะเปิดเจ้าตัวหัวเก๋งเข้ามาก็จะมีสลักตรงนี้ครับเนี่ย สลักตรงนี้จำไม่ผิดต้องมันต้องทำให้ดูอ่ะลืมแล้วไม่ได้เปิดนาน งัดตรงนี้ออกแล้วก็ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> ไม่ได้ทำนานละ ภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว NMR ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า มันออกแบบให้มีความ ทันสมัยความล้ำสมัยนะครับ ไม่แพ้กับพวกรถปิกอัพหรือว่า เออ ไฟเลี้ยวตรงไหนวะ อืมเนาะ อ่า นี่ครับ ตัววัสดุของเบาะของเขาเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว เบาะที่มันเป็นลักษณะวัสดุคล้ายๆหนังนะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าเราจะดูเนาะ มันก็เหมือนกับเจ้าตัว Spark ตอนเดียวใช่ไหม ใช้วัสดุแบบนี้ ข้อดีของการใช้วัสดุแบบนี้ก็คือ นอกจากมันดูสวยงามแล้วเนี่ย มันยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ตัวกระจกตัวนี้ อ่า มันก็จะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าแล้วนะ หลายๆท่านสงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นตัว ออโต้นะครับ มันขึ้นลงออโต้หรือว่า อ่า เดี๋ยวให้ดู มันลงออโต้นะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ขึ้นออโต้นั่นเอง อ่ะ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างประตูมันก็จะมีบอกว่า เอ้ย เจ้าตัว พี ที โอ ของมันเนี่ย ถ้าปิดนี่ก็เอาลง ถ้าเปิดนี่ก็ยกขึ้น อันนี้ก็คือยกดัม เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านในกันละกัน ตัวนี้นะ มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวมือจับที่อยู่ตรงเสาด้านข้างนะครับ มันช่วยให้เราขึ้นไปได้ ไปภายในตัวรถได้ง่ายนะ เออ โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนอะไรหลัง อ่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาถึงบริเวณภายในที่เป็นห้องโดยสารของเจ้าตัว NMR นะครับ อุปกรณ์ความบันเทิงของมันเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว มันไม่มีหน้าจอให้นะครับ มันจะมีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวแอร์ของมันเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ มันก็มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการปรับทิศทาง โอ้ มันเยอะกว่าปิกอัพอีกนะ เปิดพัดลมแอร์ น้ำยาแอร์ แล้วก็ตัว อ่า เปิด ความเย็นนั่นเองนะครับ อากาศภายนอกภายในก็ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวยกดัมนั่นแหละ ตัวนี้เป็นตัว พี ที โอ เปิดปิด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกดัมลงดัมเนาะที่เราดูกันเมื่อกี้ตรงแผงด้านข้างประตูเกียร์รุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเกียร์ ห้า สปีดนะครับ เจ้าตัว NMR มันเป็นเกียร์ ห้า สปีดเนาะ แล้วก็พวงมาลัยของมันนะครับ มันสามารถปรับระดับได้นะ ตัวปรับระดับของมันจะอยู่ด้านล่างนั่นเอง ซึ่งการถ่ายไปหนึ่งมือแล้วก็ทำอีกหนึ่งมือมันจะยากนิดนึงแหละ เดี๋ยวค่อยทำกันทีหลังนะครับ แล้วก็เฮ้ยมีถุงลมนิรภัยมาให้มันแน่นอนจริงๆเลยนะครับ ตัวมาตรวัดของมันเนี่ยก็จะเป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับ ซึ่งก็บอกข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการทราบข้อมูลต่างๆ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็มีบอกให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ด้านบนนะครับ มันจะมีช่องใส่ของให้นะครับ เป็นช่องใส่ของ แล้วก็ไฟหลังคานะครับ เจ้าตัว คือสังเกตเลยว่าถ้าสมมติว่าตัวรถรุ่นไหนนะที่ไฟหน้ามันเป็น แอล อี ดี ตัวไฟหลังคาตัวนี้ มันก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วย เดี๋ยวเราลองเปิดดู อู้วับวับ เอานะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอติดตามดูเกี่ยวกับสายรถบรรทุกก็ เอาลงให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีรถแต่งมาเดี๋ยวจะลงให้ดูแล้วกัน คือที่ถ่ายคันนี้เห็นว่ามันน่ารักแค่นั้นเองนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ